ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามราคาทองคำนะคะ ช่วงสายที่ผ่านมาสมาคมค้าทองคำก็ประกาศราคาทองคำประจำวันนี้นะคะ ปรับลดลงร่วงค่อนข้างแรงค่ะ จากเมื่อวานนี้นะคะ ปรับลดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ สมาคมค้าทองคำเผยแพร่ ราคาทองคำประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรับลดลง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของเมื่อวานนี้นะคะ โดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสามพันหกร้อย บาท ทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ขายออกที่บาทละ หกหมื่นสองพันแปดร้อย บาท นี่คือการประกาศราคาครั้งที่หนึ่งของวันนี้นะคะ ขณะที่ราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาท สี่สิบแปด สตางค์ ส่วนราคาขายออกอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสามพันหกร้อย บาท โดยที่ราคาทองคำตลาดโลกหรือว่า Gold Spot อยู่ที่ สี่พันแปดสิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ที เอ็น เอ็น News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ